เนสท์เล่แจ้งล่าสุดศาลทรัพย์สินทางปัญญาให้เนสท์เล่จำหน่าย Nescafé ได้ หลังก่อนหน้านี้ ถูกสั่งห้ามโดยศาลแพ่งมีนบุรี ข่าวใหญ่ช่วงที่ผ่านมาคือเนสท์เล่เจ้าของแบรนด์ Nescafé ชี้แจงการยุติสัญญากับบริษัท Quality Coffee Product จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ร่วมทุนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างเนสท์เล่และตระกูลมหากิจสิริ ซึ่งบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ Nescafé ในไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมา คุณเฉลิมชัย มหากิจสิริ ได้ฟ้องร้องต่อศาลแพ่งมีนบุรี เพื่อดำเนินคดี แพ่งกับบริษัทในเครือเนสท์เล่ และจากนั้น ในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคำสั่งจากศาลแพ่งมีนบุรีห้ามมิให้เนสท์เล่ดำเนินการผลิตว่าจ้างผลิตจำหน่าย และนำเข้าผลิตภัณฑ์กาแฟสำเร็จรูป โดยใช้เครื่องหมายการค้า Nescafé ในประเทศไทย ล่าสุดมีความคืบหน้าล่าสุดจากทางฝั่ง เนสท์เล่ตามหนังสือถึงพันธมิตรทางการค้า โดย นางสาวเครือวรรณวรุณภัยจิต ผู้อำนวยการบริหารหน่วยธุรกิจ เนสท์เล่โปรเฟชชั่นนัลประเทศไทย ตามที่ได้มีการสื่อสารกับท่านเมื่อ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทมีความยินดีที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ในคดีหมายเลขดำที่ทปห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีคำสั่งยืนยันว่าบริษัท เนสท์เล่ไทย จำกัด เป็นผู้มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในอันที่จะใช้เครื่องหมายการค้า Nescafé ในประเทศไทยและสามารถใช้เครื่องหมายการค้าดังกล่าวกับสินค้าที่ได้จดทะเบียนไว้ ซึ่งคำสั่งศาลนี้มีผลตั้งแต่ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามผลของคำสั่งข้างต้น ทางบริษัทมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่า เนสท์เล่สามารถรับคำสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Nescafé ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทีมงานของ เนสท์เล่พร้อมจะให้บริการและให้ความช่วยเหลือท่านในการปรับเปลี่ยนเพื่อเข้าสู่การดำเนินงานตามปกติ เนสท์เล่มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยอย่างยั่งยืน และจะเดินหน้าลงทุนเพื่อประโยชน์แก่ลูกค้าผู้บริโภคพนักงานของเรา เกษตรกรที่ร่วมงานกับเราและพันธมิตรทางธุรกิจ